สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านไป ชมนะครับ รวงข้าวเหนียวน่าน59นะครับ ซึ่งก็วันนี้ก็วันที่ 9 ตุลา 2564 นะครับ ก็ข้าวเหนียวน่าน59ของผมก็ ท้องแก่แล้วนะครับ ท้องแก่แล้วนะครับ ก็เริ่มทยอยกันออกรวงแล้วนะครับ ออกรวงออกดอกแล้วนะฮะ ทยอยกันออกรวงออกดอกแล้วนะฮะก็ต้นไหนสมบูรณ์นะครับ ต้นไหน นะครับโตนะครับ เป็นจุดลุ่มต่ำเขาก็จะเริ่มแทงช่อดอกออกก่อนเพื่อนเนาะนะครับ บริเวณที่อยู่เขินน้ำสูงหน่อยนะครับ ก็จะออกทีหลังเพื่อนนิดนึงนะครับ ต่างกันไม่เยอะนะครับ ต่างกันไม่เยอะนะครับ วันนี้ก็ไปชมกันฮะว่ารวงข้าวเหนียวน่าน59นะครับ เบอร์ 17 นะครับ ตราเขี้ยวงูทองนะครับ ออกรวงมาแล้วเป็นยังไงนะฮะเอาไปชมกันฮะ นี่นะครับคือแปลงเนาะแปลงนา แปลงนี้เป็นจุดลุ่มต่ำนะครับ เป็นจุดรับน้ำนะครับ เป็นจุดรับน้ำแล้วก็ นะครับ เชื่อมต่อกับสระนะครับ <laughs> เชื่อมต่อกับสระตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นจุดลุ่มต่ำนะครับ จุดลุ่มต่ำที่นะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ข้าวบริเวณนี้จะสูงกว่าเพื่อนนะครับ ทุกท่านจะสังเกตได้นะครับ ข้าวจะสูงกว่าเพื่อนนะครับ ก็นี่ครับ มาดูรวงข้าวเหนียวน่าน59กันนะฮะ รวงก็จะประมาณนี้นะฮะเพิ่งโผล่พ้นนะครับ ยังไม่สุดเลยนะฮะ ยังไม่สุดโคนรวงเลยนะฮะเนี่ย ยังไม่ถึงโคนเลย นะครับ แต่ตัวนี้โคนสุดแล้วเนี่ยมาดูตรงนี้ นะครับ นี่ครับ รวงนี้ นะครับ ใหญ่ยาว นะครับ สมกับที่รอคอยนะฮะเนี่ย นะครับ ก็ประมาณ ความยาวของรวงก็ประมาณคืบกว่าๆเนาะ นะครับรวงไม่ยาวมากเพราะเขาเป็นข้าวต้นเตี้ยนะครับ แต่ว่าอวบ แล้วก็เม็ดค่อนข้างจับเยอะจับถี่นะครับ เม็ดค่อนข้างจับถี่เลย นะครับ เพื่อนๆเขาก็กำลังแทงช่อออกมาเนาะนะครับอันนี้เป็นจุดที่แทงออกก่อนเนาะเนี่ยครับ เกสรตัวผู้ก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยนะครับ นะฮะ ความยาวของรวงก็จะประมาณนี้แหละครับ คืบกว่าๆแต่ว่ารวงอวบมากนะครับรวงอวบมากนะครับรวงนี้ประมาณนิ้วชี้เราเลยนะครับ นี่ฮะ รวงเขาก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะฮะถือว่าพอใจนะครับขนาดรวงนะครับเพื่อนๆเขาก็กำลังชี้โดเดออกมานะฮะ นะครับกำลังชี้โดเดออกมานะครับทยอยแทงนะครับทยอยแทงนะครับอันนี้ก็ท้องแก่แล้วนะฮะ นี่ก็ท้องแก่แล้วนะครับ ท้องแก่ กำลังจะออกช่อรวงออกมาแล้ว นะครับอวบมากเลยทีเดียวนะครับคนท้องนะครับ ไม่ใช่สิข้าวท้องนะ <laughs> ไม่ใช่คนท้องนะครับข้าวท้องนะครับอวบมาก นะครับ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้ฮะ ออกรวงครบก็น่าจะประมาณวันที่15เนาะ นะครับ15ตุลาน่าจะออกกันพรึบพรับพรึบพรับนะครับเต็มพื้นที่นะครับ ช่วงนี้ก็คือทยอยนะครับทยอยออกนะครับ รวงไหนสมบูรณ์ต้นไหนสมบูรณ์เขาก็จะออกรวงก่อนนะครับเนาะ อันนี้หอยเชอรี่ถึงขั้นกับ มาทำให้รวงหักนะ <laughs> นะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งรวงนะครับ รวงออกมาใหม่ๆก็จะเป็นสีประมาณอย่างนี้นะครับแต่พอ เขาเริ่มผสมติดนะครับผสมเสร็จนะครับสีเขาก็จะเริ่มคล้ำนะครับจะเริ่มคล้ำเป็นสีแดงเข้ม นะครับ บริเวณนี้นะครับ รวงใหญ่ได้ใจมากครับ นะครับทุกท่านก็จะเห็น <laughs> นี่ประคบประงมมาเกือบปีนะครับหลายเดือนมากนะครับตั้งแต่มิถุนาเนาะ นี่ครับออกมาให้เราชื่นใจแล้วนะครับ นี่ครับ มาให้เราชื่นใจแล้วนะครับรวงข้าวเหนียวน่าน59นะครับของชัดเจนพันธุ์ข้าวเนาะ นะครับ นี่ครับ นึกว่าเกล็ดงูเกล็ดพญานาคนะครับ นี่ครับ ก็ไปต้องไปสัมผัสอะไรไม่ได้มากเนาะอีกหน่อยเขาก็จะนะครับ ทำการผสมเกสรเนาะ ประมาณ9 โมง 10 โมงเนี่ยนะครับ เขาก็จะดอกบานนะครับดอกบานปุ๊บเพื่อให้เกสรตัวผู้ตัวเมียเขาผสมกันเนาะ นะครับ เนี่ยรุ่นนี้จะน่าจะผสมนะครับน่าจะมีการผสมแล้ว แต่ประเด็นคือพายุจะเข้านะครับช่วงที่เขาออกดอกพอดีนี่ ก็ยังหวั่นใจอยู่นะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ นะครับ ก็ลุ้นกันครับมาลุ้นกัน นี่ฮะ กลุ่มที่กำลังแทงออกมาก็แทงเนาะทยอยแทงออกมา กลุ่มไหนต้นไหนสมบูรณ์กว่าก็จะแทงออกก่อนเนาะ นี่ครับอันนี้คือใบธงนะครับ นี่คือใบธงใบธงเขียวใสสะอาดดี นะครับใบธงสำคัญนะครับถ้าใบธงสะอาดนะครับเม็ดข้าวเราก็จะเต่งจะตึง นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็กำลังยิงฟันนะครับ กำลังยิงแขวนะครับ นี่ครับ กำลังยิงฟันออกมานะครับ ยิงแขว โอเคครับ นะครับถ้าเป็นน่าน59ของแท้นะครับช่วงนี้กำลังจะเริ่มแทงช่อดอกออกรวงนะฮะ นะครับประมาณวันที่9ที่10ตุลาเนี่ยจะเริ่มแล้วจะเริ่มเห็นแล้ว นะครับ ออกรวงเสร็จพรึบพรับก็ประมาณ15 16ถึง20ตุลานะครับสำหรับพันธุ์ข้าวน่าน59เนาะ นะครับก็จะประมาณนี้ ให้ทุกท่านได้รับทราบไว้เนาะนะครับ โอเควันนี้ก็พาทุกท่านมาชมนะครับรวงนะครับที่ออกใหม่ๆนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับน่าน59นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ